ขอฟังเสียงใจของเขานะ คิดและรู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้เสียงหัวใจของเขาเนี่ยนะคะ จะบอกคุณยังไง เสียงหัวใจของเขาตอนนี้ต่อคุณ เสียงหัวใจของเขาตอนนี้ต่อคุณ ขอพลังงานของคุณและเขาในตอนนี้หน่อยค่ะ 9 เหรียญต่างคนต่างอยู่ บล็อกกันอีก ไม่คุยกัน ไม่อยากเห็นหน้า รักอยู่นะ ยังรักอยู่ แต่รักตัวเองมากกว่า นะคะ เหมือนคนที่ กำลัง ฝึกฝนตัวเองประมาณนั้นนะคะ กำลัง พิจารณา อยู่ในขั้นพิจารณา ต่างคนต่างอยู่พิจารณากันอยู่นะคะ จะเอายังไงดี ถามว่ายังรักไหมยังรัก แต่ก็เห็นค่าตัวเองแล้วนะคะ ก็อยากให้ตัวเองมีค่าอะไรแบบนั้น บางคนไม่คุยกันบล็อกกันเนาะนะคะ นิ่งอะคุยกันน้อยมาก แต่ความรักยังอยู่นะคะ ขอความรู้สึกธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมกุมมิถุนตุล ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกความรู้สึกของคุณเวลานี้ที่มีต่อเขา คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาในตอนนี้คะ รอเขา take action เขาจะทำอะไร ดูว่าเขาจะทำอะไร ดูจริง <laughs> ดูแบบตั้งใจนะคะ ก็คือจะให้อภัยไหม อยู่ที่การกระทำของเขา <coughs> ประมาณนั้นนะคะ การ take action การกระทำของเขา พิจารณาจริงๆ อยู่ในช่วงขั้นพิจารณากันจริงๆนะ <coughs> ขอความรู้สึกของเขาเวลานี้ที่มีต่อคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ เขาต้องการคุณ แต่เขาคิดว่าคุณไม่ได้รักเขา เขาต้องการคุณแต่เขาคิดว่าคุณไม่ได้ต้องการเขา เขาต้องการความสมดุล นะคะ สี่ดาบ ก็เลยพยายามเงียบ อยากปรับความเข้าใจนะ แต่ว่าเขาคิดว่าคุณไม่ได้รักเขา เขาเลย พยายามนิ่งก่อน พยายามนิ่ง ให้มากที่สุดอะไรแบบนั้นนะคะ ต่อให้ต้องการคุณมากแค่ไหนก็ตาม ก็เขาไม่ได้รักเราอ่ะ เราจะเอาอะไร เราจะ เอาอะไรกับคนที่เขาไม่ได้รักเราล่ะ นิ่งเสีย อะไรแบบนั้นนะคะ เอาแล้วจริงๆเสียงหัวใจเขาเป็นยังไงกันแน่เอาข้อความจากเขาก่อนนะคะ นะ เสียงหัวใจเขาผ่านไพ่ข้อความ เขารู้สึกเหมือนเคยเจอคนที่ไหนมาก่อนนะคะ เขารู้สึกผูกพันกับคุณขนาดนั้นอะแบบลึกซึ้งอะนะต้องการคุณตลอดเวลา บางครั้งอยากให้คุณดื่ม นะคะ เขาอยากรู้แหละ อยากรู้ใจคุณมากๆ อยากรู้ว่าคุณจะหลุดพูดอะไรออกมานั่นแหละนะ เพราะว่าคนเมาคือคนที่พูด แบบไม่มีสติ ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ดื่ม คือเขาก็อยากให้ดื่มอะอยากให้เป็นคนที่พูดแบบ หลุดพูดอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งอะนะคะ เขาสูญเสียทุกอย่างไปแล้วหรือยัง เขาจะมาหาคุณแน่ๆนะ เขาอยากมาหาคุณแล้วเขาต้องการคุณตลอดเวลาแบบเนี้ย เนี่ย ตื่นนอนขึ้นมาก็คิดถึงอนาคตของคุณและเขาเลย คุณต้องการอะไรนะคะ ให้เวลาเขาหน่อย เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย เขายังให้คำตอบไม่ได้ทั้งหมด เขาหมกมุ่นอยู่แต่กับคุณ หมกมุ่นแต่เรื่องของคุณ หมกมุ่นอยู่กับร่างกายคุณ หมกมุ่นแต่เรื่องของคุณ ต้องการคุณตลอดเวลา มีเรื่อง18บวกกันยัง หรือไม่มีเขาก็ชอบคุณมากเลยนะ แบบคลั่งเลยนะ นะคะ แบบคลั่งรักเลยแหละ แต่ว่าเขาคิดว่าคุณไม่ได้ชอบไง นะคะ ก็เลยอาจจะตอบคุณไม่ได้บางเรื่อง อยากมาหามากๆเลย มาดูเสียงหัวใจเขาชัดๆกันนะคะ ขอฟังเสียงหัวใจเขาหน่อยงั้น เขาต้องการคุณขนาดเนี้ย นะ เสียงหัวใจของเขาชัดๆเลยตอนนี้นะคะ Tower มันระอุมัน เครียดมาก เพราะว่าเขาตื่นรู้ เขารู้ตัวเอง เขารู้ใจตัวเองนะ แต่มันเหมือนคนที่ความคิดก็เหมือนคอยกระตุ้นเขาอะ ประมาณเสียงหัวใจพูดอีกแบบหนึ่งความคิดก็มาแล้ว เนี่ยบอกว่ารักนะ รักรักรัก อีกความคิดก็เร็วมาก อุ้ยมึงอะคิดไปเองนะคะ นะ เห็นไหม สู้กับตัวเองอะ สองดาบ เอาละ ทีนี้กูจะฟังใคร เสียงหัวใจของเขาบอกว่ารักคุณ ความคิดของเขาบอกว่า เลิกเลย นะ อย่าเลย Magician ดูว่าเขาจะเชื่อฟังใคร ฟ้าว่าเขาฟังเสียงหัวใจนะ นี่ไง นะคะ ก็ฉันอยากอยู่กับคนคนนี้ ร้ายก็รัก หมายถึงเขา นะคะ เขาไม่อยากให้คุณจากไป เขาอยาก 8ถ้วยใบนี้คือการหันกลับมานะ ปกติ8ถ้วยจะคือการหันหลัง ใช่ไหม นะคะ ใช่ไหมถามใคร ถ้าไรเดอร์เวทนะคะ คือการหันหลัง แต่ใบนี้มันเหมือนจะเดินหน้า สู้กับเรื่องดราม่า นะคะ ปัญหาความรักอะไรแบบนั้นน่ะ ลองดูเหมือนคนที่ เนี่ย ดูดิ มีความกล้ามากๆ เขาคิดว่าเขา มีความสามารถ ที่จะทำให้คุณรักได้ นะคะ เขามันหน้ามันโหนกตัวเองขนาดไหนไม่รู้ แต่เขาคิดว่าเขามีความสามารถ Magician นะคะ ถ้าเขาที่จะเข้าหาคุณน่ะ เนี่ย เพราะเขาบอกว่าคุณใจดีอยู่แล้ว เขาวางแผนนี้ไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าจะทำให้มันดีขึ้นแหละ เขาไม่ได้คิดว่าจะเข้ามาแล้ววางแผนที่จะทำไม่ดีกับคุณหรอกนะคะ การที่เขาบอกว่าเขา มีความสามารถที่จะ เข้าถึงคุณ เมื่อไหร่ก็ได้ด้วยนะ น่าหมั่นไส้ปะ นะคะ คือ เขาขอให้เขาได้เคลียร์ตัวเองก่อน ฟ้าว่าเสียงหัวใจเขาตอนเนี้ยมันสวนกับความคิดเขามากๆ ปวดหัวเลยนะคะ แบบ อีนึงก็พูดอีกแบบหนึ่ง อีนึงก็แบบหนึ่ง เนี่ย ไปคนละทาง ความคิดกับเสียงหัวใจไปคนละทาง แต่เริ่มฟังเสียงหัวใจตัวเองแล้ว ไปค่ะ ไปดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลอยากบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับคุณและเขา เสียงหัวใจเขาคือรักคุณนะคะ อัศวินถือถ้วยรักเนี่ย รักให้หมดเลยเนี่ย ดูชัดๆเลยนะ คือแบบยกให้หมดแล้ว ยกไปให้หมดแล้ว แต่อีความคิดนี่แหละที่มันดึงเขาไว้เนี่ย ที่มันติดอยู่ตรงเนี้ย มันคือความคิด ใจอ่ะ มันให้ไปหมดแล้ว มันอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงนี้ไปหมดแล้วนะคะ เหมือนคุณ ถ้าคุณจะไปอ่ะ คุณก็คือขโมยใจเขาไปอ่ะ เนี่ย มันไม่ใช่แค่ขโมยใจแล้วเนี่ย spiritual connection คุณขโมยจิตวิญญาณเข้าไปด้วยเนี่ย นะคะ มันขนาดนั้นเลยแหละ อย่างที่บอกเขารู้สึกว่าเหมือนผูกพันกับคุณ มันเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน เหมือนผูกพันกันมากๆนะคะ ชุดเลิฟ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลบอกคุณและเขาผูกพันกันทางจิตวิญญาณมากๆ นะคะ เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน มีจิตที่ผูกพันกันมากๆ หรือคุณจะเลือกอะไรแล้วแต่คุณจะเลือกนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก แล้วคุณและเขาก็เนี่ยต้องเรียนรู้กันจน ตลอดอะคุณและเขาอาจจะคิดว่าฉันรู้จักเธอดี คือมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ต้องเรียนรู้กันเสมอนะคะ มันไม่จบการเรียนรู้หรอกสำหรับคุณและเขานะ อย่าบอกว่ารู้จักเขาดีนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอจริงๆ อย่างที่บอกมันเหมือนรู้จักกันมาเนิ่นนานนั่นแหละ มันถึงได้รู้สึกว่ารู้จักกันดีอะนะคะ คำตอบอยู่ในใจคุณไม่ใช่ความคิด เพราะหัวใจเป็นประตูสู่จิตวิญญาณ ชัดเจนมาก คำตอบอยู่ในใจไม่ใช่ความคิด ซึ่งตอนนี้เขาทะเลาะกับความคิดตัวเอง นะคะ คุณล่ะ แล้วคุณล่ะ ทะเลาะกับความคิดตัวเองหรือเปล่า New beginning การเริ่มต้นใหม่ นะคะ ไม่งั้นคุณก็เป็นเหมือนเขาแหละตอนนี้ทะเลาะรอ เขาบอกให้รอ การเริ่มต้นใหม่มีโอกาสมากที่จะได้เริ่มต้นกันใหม่นะ แต่ว่าอาจจะต้องรอหน่อย เขาทะเลาะกับตัวเองอยู่ แต่ฟ้าว่าแนวโน้มไปทางหัวใจ นะคะ เสียงหัวใจของเขามากกว่า It is safe for you to love เขาต้องการความรักที่ปลอดภัย อย่างที่บอกเขาก็กลัวว่าคุณจะไม่รักเขา ถามว่าอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขไหม มี ฉันมีความสุขทุกครั้งที่อยู่ใกล้เธอ แล้วอยากมาหาคุณเห็นไหม เร็วๆนี้ฉันจะมาหาเธอแน่ๆ เชื่อสิ ก็มาแหละ แต่จะมาในแบบไหน นั่นแหละนะคะ แต่จะมาแน่ๆ หมายถึงคุณจะให้เขาอยู่แบบไหนมากกว่า รับรู้ twin flame คู่จิตวิญญาณจริงๆนะ spiritual connection จริงๆนะคะ เวลาต้องห่างช่วงเวลาแห่งการแยกจาก ช่วงเวลาแห่งการแยกจากกันนี่แหละถึงได้รับรู้ว่าจิตผูกพันเหลือเกิน วันหยุดเพลิดเพลินไปกับการเปลี่ยนฉาก เพื่อเติมสีสันให้แก่รักของคุณ ช่วงวันหยุดอาจจะมีการนัดแนะกันก็ได้นะ นะคะแปลว่าต้องมีใครสักคนหนึ่ง holiday วันหยุดเนี่ยนะ นัดกันแน่ๆนะคะ มีการนัดหมายกันแน่ๆ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ล่ะคะเขาจะมา วันหยุด แต่ละคนไม่เหมือนกันอีกนะ ใช้คำว่าวันหยุดที่เขาสามารถเคลียร์ตัวเองอะนะคะ หมายถึงเคลียร์หัวเขาอะ กับใจเขาอะ การเปิดกว้าง การเริ่มต้นอะ ได้ไหมล่ะ เปิดกว้างแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมนะคะ การเพาะปลูก คือการรดน้ำใส่ปุ๋ยพรวนดินเอาใจใส่เนาะนะคะ ได้ไหม ทำใจเรานี่แหละนะคะคำตอบก็อยู่ในใจคุณ คู่นี้เหมือนกัน คู่นี้เขาเหมือนกัน to be fair นะ thinker เขาคิดจะมาไม่เอาเปรียบคุณแน่ๆนะคะ ไม่คิดว่าจะมาทำไม่ดีไม่ร้าย หรือ รู้สึกว่าจะต้องคิดไม่ดีกับคุณแน่ๆนะ เพลงรักที่ยังแต่งไม่จบ ยังเนี่ยความสุขครั้งยิ่งใหญ่มาแล้ว ให้รออีกแล้วรอเป็นใบที่2แล้วนะทุกคน แต่เขาก็บอกว่า it's up to you นะ you can do anything you choose นะคะ You always have choice no no yeah you always have choice นะ คุณมีทางเลือกเสมอ มันขึ้นอยู่ที่คุณ คุณจะรอหรือเปล่านะคะ คุณและเขามีโอกาสเริ่มต้นกันใหม่ มันอยู่ที่คุณจะรอหรือเปล่า อย่างที่บอกเขาก็ถามเหมือนกันว่า เขาจะมาหาคุณแน่ๆ แต่เขากำลังสูญเสียคุณไปแล้วหรือยัง คือคนนี้จะมาแน่ๆนะคะ ความเข้มแข็งการปลดปล่อยตัวเอง Never alone คุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะ คุณไม่ได้ทำงานคนเดียว คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างหลังคุณ ทำงานเพื่อคุณนะคะ คอยช่วยเหลือคุณอยู่ คอย support คุณอยู่เบื้องหลัง นะคะ คอยประคับประคองคุณอยู่ แล้วคุณเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ ทำไมถึงพูดว่าได้ ดูมือของคุณดิ นะคะ นะ แล้วเขาก็อยู่เคียงข้างคุณเสมอ เข้มแข็ง นะคะ เป็นตัวของตัวเอง นี่ยังมีหวังเนี่ย นะยังหาทางออกได้นะคะ มันไม่ได้มืดมิดไปซะหมดเลย ดูมีแต่กองไฟเห็นปะ Keep Love มันมีแสงสว่างนำทาง มีทางออก มีแสงสว่าง นะคะ เขาบอกว่าให้นิ่งเสีย นะทำสมาธิแล้วจะเห็นทุกอย่างชัดเจน คือความสงบนิ่งนั่นแหละ นะคะ ใจเราร้อนใจเราร้อนรนไม่มีความสุข มันก็หาทางออกไม่ได้ นะคะ เมื่อเรานิ่งเหมือนน้ำอ่ะ พอเรานิ่งเราก็เห็นเงาเราชัดเจนมากขึ้น เห็นเงาชัดเจนมากขึ้น เห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้น สายตาที่ได้รับพร นะคะ Go with the flow แล้วก็ยืนหนึ่งสง่างามสวยเลิศเลอ perfect นะคะ จุดยืนที่ แน่นอน จุดยืนที่ชัดเจนของคุณ คือ คู่ควร สง่างาม ถูกให้เกียรติ สายตาที่ได้รับพรฟ้ามีความรู้สึกว่าตัวเขา ก็ต้องมองเห็นอะไรในตัวคุณอย่างแน่นอน เพราะว่า สายตาที่ได้รับพร คือสายตาที่ ได้เห็นในสิ่งที่ ไม่คิดไม่คาดไม่ฝันนั่นแหละนะคะประมาณนั้นได้รับรู้ได้เห็น นั่นเอง เหมือนทุกอย่างถูกจัดฉากไว้อะ ถูกจัดฉากไว้แล้วนะคะ เอามาวางไว้ให้เห็น เจอเรื่องแบบนี้เจอสถานการณ์แบบนี้ให้เห็น เห็นข้อเท็จจริงเนี่ยยังประคับประคองกันไปได้อยู่ แล้วเติมหวานกันหน่อยนะคะ เขาบอกว่าการนิ่งสงบนี่แหละ ทั้งคู่ถึงจะเห็นในอะไรในตัวกันและกันชัดเจนมากขึ้น ถึงได้บอกว่าสายตาที่ได้รับพรเนาะ คือตอนแรกอะมองไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงนะคะ แต่ต่อไปเนี้ย การนิ่งเนาะต้องมาด้วยการนิ่งก่อนนะ คุณและเขาจะเห็นอะไรในตัวกันชัดเจนมากๆ เห็นความสามารถเห็นความพิเศษ นะคะ จิตที่มันสงบนั่นแหละนะคะ ประคับประคองกันไปได้นะ เติมหวานค่ะ เติมหวาน sweet เนาะ ไปแบบหวานซึ้งเลยแหละ เขาเป็นคนโรแมนติกนะคะ จริงๆเขาเป็นคนโรแมนติก นี่มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานกันด้วยอะ หัวเราะไม่ออกทุกคนง่วง หมอฟ้าวันนี้ทำไมอ่านไพ่เครียดๆง่วง นะหมอฟ้าไม่มีความเครียดหรอกนะคะ นะ มีเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอ่ะไม่มีใครไม่มีหรอกแต่ว่าไม่เอามาเครียดเนาะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปไม่มีอะไรมันอยู่กับเรายั่งยืน นะ นี่ไงแรงดึงดูดของคุณมหาศาลมากๆคุณใช้กฎแรงดึงดูดได้ดีมากๆรู้ไหมพลังงานดึงดูดมหาศาลมากๆเสน่ห์ดึงดูดเสน่ห์มหาศาล นะคะ ไปไหนไม่ได้หรอก นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวก็กลับมานะคะ ปกป้องคุ้มครอง healing gratitude คือความกตัญญู คือการอยากตอบแทน นั้นฟ้ามีความรู้สึกว่าตัวเขา อยากทำดีเพื่อคุณมากๆอยากเป็นคนดีของเธอ นะคะ ถามว่า ไม่รู้จะทำยังไงทะเลาะกับตัวเองนะ เอายังไงดี บางทีมันก็มีอารมณ์นะเพราะว่ามันยังโกรธอยู่ Tower ขึ้นมานะคะตัวเขาอารมณ์ยังขุ่นเคืองอยู่ ไฟในทรวงไฟในใจยังลุกอยู่อะ Tower นะมันยังไม่ได้ดับ มันก็เลยทำให้เขาทะเลาะกันแบบนั้น ใจก็รักเหลือเกิน หัวก็เครียดเหลือเกิน นะคะไม่เอาไม่เอาเลิกกับเถอะ อุ้ยคบกันไม่ได้หรอกแบบเนี้ยอุ้ยทะเลาะกันแบบเนี้ยอุ้ยอยู่แบบเนี้ยอุ้ยคบกันต่อไม่ได้หรอกโน่นนี่นั่น เสียงหัวเสียงของ สมอง นะคะ ดีที่เสียงหัวใจเขามาวิน คุณต้องการให้เขาฟังเสียงอะไรตอนนี้ ไม่ต้องมาเลยนะ เป็นอย่างนี้เหรอ เสียงหัวใจมาวินนะคะยังไงก็จะกลับมานะคะจิตวิญญาณของคุณและเขาผูกพันกันมากคุณสามารถเรียกจิตคนรักได้ด้วยเพราะนี่คือคู่ทางจิตวิญญาณคู่ twin flame สองกายหัวใจเดียว นะคะเพราะฉะนั้นจิตของเขาเนี่ย มีผลมีอิทธิพลต่อคุณมากๆจิตของเขาเนี่ยเชื่อถือได้มากๆเพราะมันคือหนึ่งเดียวกับคุณ ตัวคุณก็เหมือนกัน นะคะ ไม่ต้องยึดอะไรเลยยึดแค่พลังภายในยึดแค่จิตนะ แต่บางคนอาจจะคิดว่าฉันมโนไปหรือเปล่าฉันเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่า การของกระทำของเขากับมันก็สวนทางกับที่จะให้ฉันคิดแบบนั้นน่ะ ก็เขาอย่างที่บอกเขาพยายามนิ่งตอนนี้เพราะเขาคิดว่าคุณไม่ได้รู้สึกกับเขาแล้วเขาต้องการคุณฝ่ายเดียวเขารักคุณฝ่ายเดียวเขาต้องการ temperance อะคือความสมดุล คือการที่ รู้ว่าคุณก็รักเขาเหมือนกัน นั่นเองคือสิ่งที่ต้องการเนาะแต่ด้วยความอีโก้ในตอนเนี้ย ไม่รู้ใครจะเริ่มก่อน นะคะ พูดก็พูดน้อยไม่คุยก็ไม่คุย ไม่ง้อก็ไม่ง้อ อยากมาเมื่อไหร่ก็มาแล้วกันอยากง้อเมื่อไหร่ก็รอแล้วกัน ต่างคนต่างเป็นอารมณ์แบบนั้นอยู่แต่มันจะมีอาการที่ ทนไม่ไหวแหละ สักคนหนึ่งอะ <laughs> ที่ทนไม่ไหวอะที่จะเป็นฝ่ายติดต่อไปก่อนอะนะคะ เดี๋ยวจะได้มาเคลียร์กันแหละนะหันหน้าคุยกันเนาะนะคะก็จะประมาณนั้นเลยสำหรับแรนดอมนี้นะสุขสว่างในความรักมีความสุขในความรักดูแลสุขภาพด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ